โอ้ทุกคนรอคิว 30 นาทีเพื่อจะเข้า นิโตริเฟอร์นิเจอร์ โอ้ ตอนนี้กำลังรอเข้านิโตริกันค่ะ ต้องรอ 30 นาทีนะ เพราะว่าคนเยอะมาก ตอนนี้ฉลองเปิดสาขาใหม่นี่ ส่วนลด 5% เมื่อซื้อสินค้าครบ 15,000 บาทขึ้นไป สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้พาทุกคนมาที่ร้านเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านนิโตริค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีสาขาถึง 932 สาขาใน 6 ประเทศค่ะ มีทั้งที่ประเทศจีน ประเทศไต้หวัน ประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ และกำลังมาเปิดใหม่ที่สาขาแรกที่นี่ในประเทศไทยค่ะ คือ Central World ค่ะ ชั้น 5 โซนไอค่ะ มาเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมค่ะ นิโตริจะขยายสาขาเพิ่มเติมอีก 4 แห่งในปลายปี 2023 ได้แก่เซ็นทรัล West Gate ซีคอนบางแค และภายในปี 2024 ที่เดอะมอลล์บางกะปิ และเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ มีเฟอร์นิเจอร์สวยๆ คุ้มค่าราคามาก โอเนดัง
อีโตนิโตริ
เรามาดูว่าคุ้มราคากันไหมเฟอร์นิเจอร์เขาจะออกแบบมาให้เหมาะสมกับบ้านขนาดเล็กหรือว่าคอนโดค่ะเฟอร์นิเจอร์โซฟานั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วก็รับกับเซตผ้าม่านด้วยค่ะ แล้วก็เตียงนอน นี่เข้าเซตกันมากเลย หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่านิโตริคืออะไร นิโตริหรือว่านินจาฮาโตริหรือว่าหม้อหุงข้าวฮิตาชิหรือว่าพัดลมฮาตาริ <laughs> นิโตริก็คือแบรนด์เฟอร์นิเจอร์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งขายดีมากในประเทศญี่ปุ่น สามารถถล่มอีเกียในญี่ปุ่นได้ ผลิตภัณฑ์ของนิโตริสามารถออกแบบให้เข้ากับพื้นที่ สามารถใช้สอยได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็อุปกรณ์ที่สามารถต่อได้โดยไม่ต้องใช้สกรูค่ะ โซฟานุ่มนั่งสบายมากเลย ชอบและราคาไม่แพงด้วย ราคาเหมือนทั่วไปในประเทศไทยค่ะ ที่คนไทยสามารถจับต้องได้ซื้อได้ค่ะ เก้าอี้และโต๊ะทำงาน สะดวก พื้นที่เก้าอี้ นุ่ม คุ้มค่า คุ้มค่าเหนือราคา ประกอบง่าย นี่โอ้เป็นมุมอุปกรณ์โซนเล่นเกมค่ะ นี่เข้าชุดกันมากเลยทั้งโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ นี่ gaming เฟอร์นิเจอร์ มีเตียง2ชั้นพัฒนานิสัย เด็กๆด้วย นี่มีเตียงนอนแล้วก็ลิ้นชักเก็บหนังสือ เข้าหมู่โอ้ แล้วแถมยังมีให้เด็กๆมือเป็นมุมให้เด็กๆเล่นด้วยนี่ข้างล่าง โอ้นิ่มมาก เด้งดึงดึง นี่แล้วความ เราสามารถมา สัมผัสของจริงและลองนอนกันได้เลยค่ะ นิ่มสบายมากๆเลย รองรับน้ำหนักนอนสบายนุ่มที่นอนสามารถกระจายการกดดันด้วย รับแรงกระแทกได้อื้ออื้อ <laughs> นี่นวัตกรรมเด่นๆของนิโตริก็คือ N-Cool ค่ะเป็นเทคโนโลยีความเย็นที่สัมผัสได้ช่วยกำจัดความร้อนออกจากร่างกายอันนี้เป็นเนื้อผ้าแบบเย็นสบายจะมี3ระดับนะแบบระดับ1เย็นสบาย คูล นี่ระดับ2นะ อุ้ยเย็น เย็นอะหมอน อันนี้เป็นแผ่น topper เย็นระดับ1นี่เย็นเย็นเย็น N Cool Cool to the Touch เทคโนโลยีที่ช่วยลดความร้อนออกจากร่างกายทำให้เย็นสบายมี3ระดับค่ะเลเวลที่1คือเย็นเลเวล2เย็นสบายเลเวลที่3ก็คือเย็นยาวนาน แล้วก็ราคาก็จะระดับ3ก็จะแพงขึ้น นี่เพียง30นาทีเท่านั้นนะคะแค่ยืดขอบยางของแผ่น topper เข้ากับมุมของที่นอนนี้นะก็จะได้ความเย็นที่เย็นมาก นี่ โอ้แค่จับก็สัมผัสได้แล้วว่าเย็น ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นไม่ต้องเปิดแอร์มาก 3เย็นสบายยาวนานผ้านวม ผ้านวมเย็น อยากได้ค่ะผ้านวมเย็นเย็นโอ้ยเย็นอยากก็เตยเย็นเย็น นี่มีหมอนรองรับสรีระให้พอดีกับคอและสรีระศีรษะของเราด้วยนะนี่โอ้ย 2,190 บาทนี่ มี microbead เมล็ดนุ่นแล้วก็เป็นไมโครไฟเบอร์นี่หมอนยูริเทน รุ่น premium fit นี่ ช่วยรองรับคออันนี้หมอน3มิติระบายอากาศยืดหยุ่นด้วย นี่รองรับการขยับตัวขณะนอนหลับได้ดีหมอนอเนกประสงค์อันนี้หมอนยางพารา อันนี้หมอนเล็กๆของเด็กอันนี้เป็นเอ็นคูด้วยนะหมอนเย็น หมอนรองนั่งไซส์ใหญ่ อันนี้ราคา 799 บาท มีรองเท้าสำหรับใส่ในบ้านด้วยค่ะ นี่นุ่มมากมีหลายราคา กล้วย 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 banana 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 ชามเครื่องปั้นดินเผา ชามของญี่ปุ่นเขาจะน้ำหนักเบา อันนี้เป็นพื้นผิวกันลื่น หาดไม้ทำให้ไม่ลื่นนี่ สมมติเราวางแก้วน้ำลงไปก็ไม่ลื่น แก้วน้ำไม่หล่น มีให้เลือก 2 สี 3 ขนาด ภาชนะอย่างของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมน้ำหนักจะเบามาก นี่มีพัดลมพกพาพร้อมแบตเตอรี่ด้วย ชาร์จ USB ด้วย นี่พัดลมพกพา เย็น นี่นะเขามีแบบเป็นเคสใส่น้ำมันอโรมาตัวนี้ด้วยนะคะ อ๋อ พอเราเปิดพัดลมมาก็ทั้งเย็นและก็หอมด้วย 999 บาทค่ะ มีรูปภาพติดข้างฝาผนังด้วยประดับบ้าน สวยดีอ่ะ ดูดิ เก๋ดีอ่ะ แล้วก็นาฬิกา มีชุดนี่ด้วย น้ำมันหอมอโรมาแบบเทียนหอมเครื่องหอม มีหลายแบบให้เลือกเลย เขามีนวัตกรรม N-Click ด้วยนะ นวัตกรรมที่มีความทนทานประกอบง่ายและรวดเร็ว แค่เอาลงล็อกก็ติดกันเลย ไม่ต้องใช้สกรูประกอบง่าย เขามีพรมห้องครัวหนา 1 เซนติเมตรสำหรับป้องกันการปวดเท้าลดแรงกดแรงทับ มีป้องกันการปวดเมื่อยเท้าด้วย วางในห้องครัวสำหรับยืนนานๆเนี่ย อันนี้เป็นโซฟาแล้วก็โต๊ะกลางสามารถปรับตำแหน่งได้ ให้เราสามารถทำงานได้ถูกต้องนี่ยกขึ้นมาแล้วก็วางเอาโน้ตบุ๊กวางแล้วก็ทำงานบนนี้ได้เลย สะดวกสบาย
โอเนดาอิโจนิโตริ
โอเนดา
อิโจนิโตริ
อันนี้ปลอกหมอนเจลเย็น บวกโฟมยูริเทนทำให้สัมผัสเย็นสบายแล้วหมอนก็ซักได้ด้วย เราได้สินค้าเยอะมากเป็นสินค้าสำหรับนี่หมอนเย็น วันนี้ช่วงโปรโมชั่นซื้อครบ 1,500 บาทจะได้ถุงกระเป๋าช้อปปิ้งฟรี ถ้าครบ 15,000 บาทลด 5% นี่ได้ถุงช้อปปิ้งฟรี 1 ใบ ดีมากเลยค่ะ นิโตริวันนี้เรามาช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านนิโตริอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ สินค้าคุณภาพดีมากแล้วก็มีทั้งหมด 2,600 ตารางเมตร แบ่งเป็น 10 โซนค่ะ น่าช็อปมาก ๆ เลยค่ะ ทริปหน้าKruJaaไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ โอเนดาอิโจนิโตริ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ